บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอคุณฮะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกๆท่านนะครับ FC คลิปนี้เป็นคลิป 4K นะครับ 4K กันสั่นพิเศษนะครับ FC ช่วย comment มาด้วยครับว่าคุณภาพของภาพเป็นไงบ้างนะ FC นะ พร้อมเสียงนะครับ มาดูภาพรวมของบ้านแม่เล็กตาซอยนะครับผม นี่เป็นภาพ 4K ครับ 4K ตั้ง 4K สูงสุดเพื่อให้ FC ได้ทดลองติชมมานะครับ ว่าภาพเป็นยังไงบ้างนะครับผม ชัดแจ๋วแค่ไหนนะครับ FC นะ นี่ก็เราอยู่ที่บ้านแม่เล็กตาซอยนะครับผม บ้านโพนทองนะครับผม ตำบลพุทธิพิสัย อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนครนะครับผม ทำบ้านให้กับ สร้างโอกาสมอบโอกาสให้กับบ้านแม่เล็กตาซอยนะครับ บ้านเราใหญ่พอสมควรนะครับผม น้องหมาก็นอนอยู่นี่ นอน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 เฝ้าบ้านนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับผม ห้องน้ำวางท่อไว้เรียบร้อยนะครับผม นี่เป็นบ่อเกรอะนะ FC มาดูตัวบ้านนะ FC นะ เดี๋ยวคุณพ่อก็เร่งขัดนะครับผม อยู่ในขั้นตอนการฉาบนะครับ ฉาบผนังห้องนะครับ ซึ่งต่อจากปูนที่เราก็ฉาบขึ้นไปก็จะเป็นไม้ฝาเชื้อรานะ แล้วก็จะตั้งเป็นโครงเหล็กขึ้นมายึดไม้ฝาเชื้อรานะครับ FC มีสองห้องนอนครับ สองห้องนอนหนึ่งห้องโถงนะครับ FC สองห้องนอนหนึ่งห้องโถงนะครับ ก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมที่เป็นกำลังหลักนะครับผม แล้วก็ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจทีมงานพวกเรานะครับ ขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดคงไม่ได้นะครับผม งานคงไม่เดินนะครับผม แล้วก็ทางทีม YouTube เราด้วยทั้งหลายๆช่องนะครับผม ห้าหกช่องนะครับ ที่ร่วมไม้ร่วมมือกัน ร่วมแรงร่วมใจนะครับผม สร้างบ้านมอบโอกาสช่วยเหลือครอบครัวแม่เล็กตาซอยนะครับ อันนี้คุณพ่อก็ฉาบเสร็จแล้วหนึ่งด้าน สองด้าน สามด้าน แล้วก็ด้านในก็กำลังจะเสร็จนะครับผม นี่นะครับผม คนละไม้คนละมือนะครับ ยังไม่แห้งเนาะพ่อเนาะ
ยังไม่แห้ง
เออ รอแห้งก่อน ตอนนี้ก็ในถังปูนก็เตรียมผสมอีกหนึ่งชุดใหญ่นะ ในไดสักสองแผงสามแผงนะ FC ต้องรอให้แห้งถึงจะขัดได้นะครับผม ไม่งั้นมันจะหลุดจะลุ่ยนะ FC มันต้องให้แห้งหน่อยแล้วค่อยเอาน้ำมาพรมแล้วขัด ขัดให้มันเข้าที่เข้าทางนะ ถึงจะไม่มีรอยร้าวนะครับผม ถ้าขัดไม่ได้ก็จะเป็นรอยร้าวแบบนี้นะ FC นี่คือที่พื้นที่ที่เราไม่ได้ขัดนะ FC นี่เป็นรอยร้าวแบบนี้นะครับผม ถ้าเราขัดได้ก็จะไม่มีรอยร้าวนะครับ FC มา เดี๋ยวระหว่างที่ทำคลิป 4K ก็บ่าวไทโส้จะเคลียร์ตรงหน้าบ้านครับผม ให้มันสะอาดสะอ้านน่าอยู่นะครับ FC นะ นะครับผม มา FC เดี๋ยว เคลียร์ความสะอาดตรงนี้ก่อน อันนี้เสร็จแล้วต้องเคลียร์เลยเราฉาบขัดเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวฝั่งนี้ฮะฝั่งนี้ด้วย มืดหน่อยเนาะ โอเคเรามืดจังเลย โอเค
อะไรคือเปีย
โอเคเห็นไหมก็น่าอยู่ขึ้นเยอะนะครับผม ได้งานจะได้ไม่ รกรุงรังนะ FC นะ งานต้องสะอาดตลอดนะครับผม เฮ้ยสวยงามเลย FC นะ ครับผม นี่นะครับ คุณพ่อก็รอปูนแห้งนะครับผม เพราะว่าผมขึ้นหนาหน่อยนิดนึงนะ วันนี้ก็เลยให้ช้าหน่อยเนาะ อีกอย่างแล้วก็ฉาบข้างนอกแล้วมันชุ่มๆ เนาะ มันชุ่มก็เลย ผนังมันชุ่มหน่อยเนาะ
ฉาบข้างนอกข้างในพร้อมกัน
เออ ใช่ ปกติมันต้องฉาบด้านนอกก็ไปเรื่อยเนาะ เดี๋ยวค่อยไล่ฉาบด้านใน ที่จะไปแล้วครับ รอได้นะครับ วันนี้คุณพ่ออยู่บ้านก็ให้พ่อฉาบรอก็ได้นะครับผม นี่ โอเคครับ รอครับ สวัสดีครับ